นี่ครับเดี๋ยวมาดูชูทรัพย์กันบ้างครับ ผู้ที่ได้รับชัยในวันนี้ครับถือว่าแข็งเลย มีจังหวะหนึ่งเปิดยกมายืนรอพี่เลยนะครับแล้วก็มาพอจะเล่นเข่ากันก็โดดครับสวัสดีครับ เป็นไงบ้างวันนี้
ก็ แก้มือได้สำเร็จแล้ว
ตั้งใจมาเต็มที่เลย
ครับ
วงในไม่หนี
ไม่หนีครับ
ตัวใหญ่กว่าสู้อยู่แล้วนะครับแล้วภาคก่อนเราไปพลาดตรงไหนภาคก่อน
ภาคก่อนว่าเขาว่าหนีเยอะครับ
เขาว่าเราถอยเยอะเกินไปนี่ไงไฟนี้เลยไม่หนีเลย
ครับ
ใช่ไหมโอ้โหเห็นเดินประมาณสักยก2หรือยก3เนี่ยยืนรอพี่เขาเลยแล้วก็มาวงในก็ยืนตีสู้ไปเลย วันนี้ถือว่าขาดท่อนเลย
ครับผม
นะครับจริงๆแล้วเราพอใจเกมมาชกมากน้อยแค่ไหนยังมีอะไรต้องปรับปรุงอีกไหม
ก็ปรับปรุงครับขยันออกอาวุธกว่านี้ครับ
ถ้าขยันกว่านี้ก็คือโอ้ยอดมวยเราไม่ถ้าเยอะกว่านี้ <laughs> แซวแซวแซวนะครับอ่ะฝาก FC แฟนคลับหน่อยครับ
ฝาก FC ครับค่าย ส.สละชีพนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
ครับผมเราเป็นคนจังหวัด
สารคามครับ
สารคามขอบคุณมากครับนี่ครับทีมงานครับขอบคุณมากครับ ชูทรัพย์ ส.สละชีพครับ